สวัสดีครับ เพจพัทยออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ G Prerunner Auto ปี สองพันสิบแปด ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ สภาพดี รถขับดี รถพร้อมขับครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆครับ สวยๆ เนียนๆ ทุกจุดครับผม ได้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมมาพร้อมกับราคาเบาๆ เช่นเคย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยทุกจุดทุกมุมครับ ถัดมาเรามาดูที่ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อ รหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เครื่องดี เกียร์เดิม แห้งๆ พร้อมขับครับ ถัดมาเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ รุ่น G นะครับ ผมรุ่นท็อปสุด มีกล้องมองหลังนะครับ เปิดกระบะท้ายให้ชมกันนะครับ แม็กไลเนอร์เนียนๆเดิมๆครับ พร้อมขนของ ถัดมาล้อแม็กอัลลอยครับ ขอบ สิบเจ็ด ต่อไปเปิดภายในให้ชมกันนะครับ ผมภายในสวยๆเนียนๆครับเบาะหนังครับผม เดิมๆเนียบๆใช้งานต่อได้ยาวๆ เบาะที่นั่งแถวสองเช่นกันครับ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนด้วยความเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ ผมมีแอร์ด้านหลังด้วยเบาะไม่มีปริไม่มีขาดครับ ถัดมา detail ครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับ ปุ่มล็อกประตู กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าหกทิศทางครับ พวงมาลัยดุดันตามสไตล์ครับผม multifunction Cruise control มีครบ ถัดมาเรามาดูที่หน้าจอเรือนไมล์กันครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเมตรครับ มาถ่ายที่พวงมาลัยใกล้ๆนะครับ ปุ่ม multifunction ครับ ควบคุมแสดงสถานะหน้าจอที่หน้าปัดครับ ด้านล่าง Cruise control ครับ ฝั่งซ้ายเป็นตัวควบคุมวิทยุครับผม ก้านฝั่งขวาเป็นก้านไฟเลี้ยวครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ครับ ฝั่งซ้ายเป็นก้านที่ปัดน้ำฝนครับผม ถัดมาหน้าจอวิทยุนะครับ หน้าจอวิทยุเดิมครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้ครบครับ มีเนในตัวด้วยครับผม นี่หน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็มีกล้องมองหลังครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ Air Auto ครับผม กดทีเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน ถัดมาระบบเกียร์ครับผม เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดครับ เกียร์ออโต้ครับ มาพร้อมปุ่ม Eco Mode แล้วก็ พี ดับเบิลยู อาร์ Mode ครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูเดิมๆเนียบๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม มาพร้อมกับราคาเบาๆเช่นเคยครับ ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับ สวัสดีครับ